สวัสดีค่ะ นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายเสียงแบบจบในตอนนะคะ มีชื่อเรื่องว่ารักร้ายกลายหวานค่ะ นิยายเรื่องนี้แต่งและพากย์เสียงโดยป้านวลชวนฟัง ตัวละครเนื้อเรื่องและสถานที่ล้วนถูกสมมุติขึ้นทั้งหมดนะคะ ไม่มีตัวตนจริงแต่อย่างใดค่ะ ป้านวลแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงของผู้ฟัง หากมีตรงจุดไหนที่ผิดพลาดไม่ถูกใจผู้ฟังยังไงป้านวลก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ เราไปรับฟังรักร้ายกลายหวานกันเลยดีกว่าค่ะ บะหมี่เกี๊ยวแห้งหนึ่งบะหมี่น้ำหนึ่งทานที่นี่ครับ ชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา ผิวเข้มตาคม เดินมาสั่งอาหารเหมือนทุกครั้ง เขามากับแฟนสาว ผิวขาวหน้าตาสะสวย กอย่าแม่ค้าขายบะหมี่ อดลอบมองคนทั้งคู่ไม่ได้ ถึงแม้ว่าการแอบมองคนทั้งคู่ จะทำให้เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกจี๊ดจี๊ดที่หัวใจ ก็ชายหนุ่มที่เป็นคนเดินมาสั่งอาหาร เป็นลูกค้าขาประจำร้านของเธอ และเธอก็แอบชอบเขามานานแล้ว เขาเป็นชายโสดที่พักอยู่ที่ที่พักเดียวกันกับเธอ แถมยังอยู่ห้องข้างๆกันอีกต่างหาก ส่วนเธอพักอยู่ด้วยกันกับแม่ ที่เธอรู้คร่าวๆ เขาทำงานอยู่ที่โรงงานที่ไม่ไกลจากที่พักนั้น เขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่พักเดียวกันกับเธอเมื่อราวๆ2 ปีที่แล้ว รับน้ำอะไรดีคะ พี่คชา หญิงสาวส่งยิ้มหวาน ฝืนยิ้มให้แก่ชายหนุ่มหญิงสาวทั้งคู่ที่กำลังนั่งพูดคุยหยอกล้อกันอย่างมีความสุข ในขณะที่เธอเอาบะหมี่มาเสิร์ฟให้กับเขา ทิพย์อยากกินน้ำอะไร เขาถามหญิงสาวที่มาด้วยกัน ยิ้มหวานให้อย่างเอาใจ ชาดำเย็นก็ได้จ้ะ ฝ่ายหญิงตอบเสียงหวานพอกัน โอ๊ย เห็นแล้วอดหมั่นไส้ไม่ได้ งั้นเอาชาดำเย็น2 แก้วนะกอย่า ค่ะ เธอรับคำสั้นๆ แล้วรีบไปนำมาให้ทั้งคู่อย่างรวดเร็ว ด้วยไม่อยากเห็นภาพบาดตาอีก หญิงสาวนึกโกรธตัวเองที่แต่ก่อนนี้ ตอนที่เขาแสดงอาการสนใจเธอ เธอก็มัวแต่เก็บความรู้สึก ไม่แสดงออกให้เขารู้บ้างเลยว่า เธอก็มีใจให้เขาเหมือนกัน เขาชวนไปไหนเธอก็ไม่ไป สุดท้ายเขาตัดสินใจพูดกับเธอตรงๆ มีวันหนึ่งเขาเข้ามาขอคบเธอ ซึ่งเธอก็ได้ปฏิเสธเขาไป เธอคิดว่าเขาคงจะคิดว่าเธอหยิ่ง หลังจากนั้นไม่นาน เพื่อนหญิงที่ชื่อทิพย์ของเขาก็ปรากฏตัวขึ้น เขาบอกกับเธอว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนบ้านเดียวกันกับเขาที่ต่างจังหวัด เมื่อครั้งที่เขากลับไปเยี่ยมบ้าน เธอขอให้เขาช่วยหางานในกรุงเทพให้เธอหน่อย เพราะตอนนี้พ่อแม่ของเธอก็เสียชีวิตไปหมดแล้ว เธออยู่ที่นั่นก็ตัวคนเดียว อยากมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองกรุงมากกว่า และคนใจดีอย่างพี่คชา มีหรือจะไม่ช่วย เขารีบไปถามหาตำแหน่งงานในโรงงานที่เขาทำงานอยู่ และก็เป็นเรื่องบังเอิญอีกเช่นกัน ที่มีตำแหน่งตรงกับที่ผู้หญิงชื่อทิพย์ต้องการสมัครว่างอยู่หนึ่งตำแหน่ง พี่คชาเองก็รีบส่งข่าวบอกเธอ และแล้วทั้งคู่ก็ได้ทำงานโรงงานเดียวกัน จะด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมกันกับผู้หญิงคนนั้น พี่คชากับหญิงสาวนามว่าทิพย์ก็เริ่มคบหากันหลังจากนั้นไม่นาน เธอรู้เรื่องนี้ก็เพราะเธอทนความอยากรู้ไม่ได้ เธอจึงแกล้งแซวเขาว่า แฟนพี่คชาสวยจังเลย เขาจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟัง ตั้งแต่วันที่เธอรู้ เธอเองถึงกับกินข้าวไม่ลงไปหลายวัน ถ้าจะนับเวลา เธอก็อกหักจากเขามาหลายเดือนแล้ว กางนิ้วนับดู 6 เดือนเห็นจะได้ ถึงตอนนี้อาการทางใจเธอจะดีขึ้นบ้างแล้ว และเริ่มที่จะกลับมากินอะไรอะไรได้เป็นปกติ แต่ความรู้สึกเจ็บหน่วงๆในใจ มันก็ไม่เคยหายไปสักที ทำไงได้ เธอกับเขาคงไม่ใช่คู่กัน อะไรอะไรมันก็เลยไม่ลงล็อก ส่วนกับผู้หญิงคนนั้นที่ชื่อทิพย์ อะไรอะไรมันก็ดูเป็นใจไปเสียหมด วันนี้เป็นวันจันทร์ ร้านบะหมี่รถเข็นข้างทางที่เธอเปิดขายกับแม่ ถือเป็นวันหยุด หญิงสาวเลือกที่จะให้มีวันหยุดสัก1วันต่ออาทิตย์ เพราะเพื่อที่แม่ของเธอจะได้พักผ่อนบ้าง อีกอย่าง วันนี้แม่ของเธอก็มีนัดตรวจสุขภาพกับทางโรงพยาบาล คนแก่มีอายุแล้วก็อย่างนี้แหละ ปีนี้แม่เธอก็อายุย่างเข้า50ปีแล้ว คนสูงอายุก็เริ่มที่จะมีโรคประจำตัวตามมาหลายต่อหลายโรคทีเดียว แม่ของเธอเป็นทั้งเบาหวานและความดันโลหิตสูง นี่แหละสาเหตุหนึ่งที่ตอนนั้นเธอไม่กล้าที่จะมีใคร แม้แต่จะแสดงออกว่าชอบเขา แม่มีเธอเพียงคนเดียว พ่อของเธอก็จากไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บตั้งแต่หลายปีก่อนนั้นแล้ว แม่เคยถามเรื่องพี่คชากับเธอ แม่ว่าเขาก็ดูเป็นคนดี เขามาชอบแล้วเธอทำไมไม่ชอบเขาล่ะ แม่น่ะเป็นห่วง อยากให้เธอได้คนดีๆไว้ดูแล ส่วนเธอเองก็กลัวว่า ถ้าเธอมีคู่มีครอบครัว เธอกลัวแม่จะรู้สึกเดียวดาย มารู้เอาตอนนี้มันก็สายไปเสียแล้ว วันหยุดแบบนี้ แม่และเธอก็ต่างแยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัวของตัวเอง ช่วงเช้าแม่ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลตามระยะที่คุณหมอนัดเพื่อรับยามารับประทาน ส่วนตัวเธอเองไปหาเพื่อนเพื่อปรึกษาเรื่องหางานประจำทำ บางทีตอนนี้เธอไม่อยากที่จะขายบะหมี่แล้ว เธออยากทำงานประจำเพราะอยากให้แม่พักได้แล้ว ถ้าเธอยังขายบะหมี่อยู่ แม่ก็อดไม่ได้ที่จะออกมาช่วย ถึงแม้ว่าเธอจะห้ามแม่ แต่ห้ามยังไงก็ไม่มีทางสำเร็จหรอก วันนี้กอย่าจึงไปลองบอกเพื่อนสนิทของเธอให้หางานให้เธอหน่อย จริงๆถ้าเธอจะเอ่ยปากบอกเขา พี่คชา ให้เขาช่วยดูงานในโรงงานให้เธอหน่อย ชายหนุ่มก็คงไม่ปฏิเสธ แต่เป็นตัวเธอเองแหละที่ทำใจไม่ได้ที่จะเห็นเขากับแฟนของเขาทุกๆวัน วันนี้เธอคุยกับเพื่อนจนเพลิน กว่าจะได้กลับก็ค่ำแล้ว พอเธอเดินกลับเข้าซอยใกล้จะถึงที่พัก ก็เห็นร่างผู้ชายคนหนึ่งนอนทรุดอยู่ข้างถังขยะ เพราะร่างนั้นเป็นร่างของผู้ชายเสียด้วย หญิงสาวก็เลยกล้าๆกลัวๆที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือ ว่าได้เหรอ สมัยนี้ ยุคนี้ คนร้ายมีสารพัดวิธีที่จะล่อเหยื่อ ยืนเก้ๆกังๆ เงอะๆงะๆอยู่อย่างนั้นสักพัก เธอก็เห็นชายหญิงคู่หนึ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาทางเธอ หญิงสาวรีบกวักมือเรียกคนทั้งคู่ และขอความช่วยเหลือจากทั้งสองคน ให้ช่วยเข้าไปดูคนเจ็บกับเธอหน่อย เผื่อว่าจะช่วยอะไรคนคนนั้นได้บ้าง สองคนนั้นก็อายุอานามไล่เลี่ยกับเธอจึงพูดกันเข้าใจง่ายหน่อย และเมื่อเข้าไปใกล้ร่างที่เกือบหมดสตินั้น เธอก็ต้องตกใจ พี่คชา หญิงสาวอุทานออกมาเสียงดังมากอย่างลืมตัว อีกสองคนที่เข้ามาดูเป็นเพื่อนถึงกับงง อ้าว รู้จักกันเหรอ อ๋อ เป็นพี่ที่รู้จักกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวฉันจัดการทุกอย่างเองค่ะ ไม่นึกเลยว่าจะเป็นพี่ที่รู้จักกัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รู้จักกันก็ดีแล้ว ทั้งสองให้ความช่วยเหลือเสร็จก็แยกจากไป หญิงสาวมองหน้าพี่คชาที่ตาบวมจนแทบจะลืมไม่ขึ้น และอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม เกิดอะไรขึ้นหรอคะ เธอพยุงร่างเขาลุกขึ้น ตรงเข้าประคอง พี่คชาเดินไหวหรือเปล่า แล้วนี่ใครทำร้ายพี่คชาคะ พี่ถึงมาอยู่ตรงนี้ในสภาพแบบนี้ กอย่ายอมรับเลยว่า เห็นเขาในสภาพแบบนี้ มันทำให้เธอรู้สึกตกใจไม่น้อย เธอรีบพาเขากลับเข้าที่พักของเขาและเธอ โดยพาเขาไปส่งที่ห้องของเขาก่อน และรีบไปบอกแม่ของเธอที่พักอยู่ที่ห้องติดๆกัน แม่เองก็อดไม่ได้ที่จะขอเดินตามมาดูอาการของเขา แล้วแอบกระซิบบอกคนเป็นลูกสาว ลองถามเขาดูสิ ว่าจะให้เราช่วยตามญาติหรือแฟนเขามาดูแลหรือเปล่า จ้า เดี๋ยวกอย่าจะถามเขาดู พอแม่บอกเสร็จ แม่ก็กลับห้องไป เธอพาเขาไปนั่งลงที่พื้น ข้างๆโซฟาในห้องของเขา บอกเขาว่าให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าออกก่อนจะดีไหม เพราะเมื่อกี้ตัวเขาก็นอนอยู่ที่พื้นใกล้ๆถังขยะ เธอกลัวจะทำที่นอนและข้าวของในห้องของเขาเปื้อนเสียเปล่าๆ ชายหนุ่มที่ทิ้งตัวลงที่พื้น เอาหลังพิงโซฟา พยักหน้ารับรู้และหลับตานิ่ง หญิงสาวจึงถือวิสาสะไปค้นตู้เสื้อผ้าของเขาด้วยความจำเป็น กอย่าได้เสื้อยืดคอกลมตัวโคร่งของเขามาหนึ่งตัวและกางเกงอยู่บ้านแบบเอวยางยืดที่ใส่ง่ายๆสบายๆอีกหนึ่งตัว เธอหาผ้าขนหนูเล็กๆมาได้หนึ่งผืน หญิงสาวไปหากะละมังใส่น้ำมาหนึ่งใบแล้วต้มน้ำในกาต้มน้ำร้อนไฟฟ้าเอามาผสมกับน้ำเพื่อทำเป็นน้ำอุ่นเช็ดตัวให้เขา เมื่อเธอเอาอุปกรณ์ทุกอย่างที่เตรียมมาวางไว้ข้างตัวเขาจนครบ เขายังนอนหลับแน่นิ่งอยู่อย่างนั้น หญิงสาวค่อยๆบิดน้ำอุ่นออกจากผ้าขนหนูเอามาเช็ดบริเวณใบหน้าเขาจนทั่ว เขาค่อยดูดีจากสภาพเมื่อกี้ขึ้นนิดนึง และดูเหมือนเขาจะรู้สึกตัวมากขึ้น พี่คชาคะ ตอนนี้ต้องถอดเสื้อออกก่อนค่ะ เขาพยักหน้ารับรู้แต่นิ่งเฉยไม่ทำอะไร ก็เขาเป็นคนเจ็บ เขาไม่ถอดก็คงเป็นเธอที่ต้องช่วยถอด หญิงสาวค่อยๆปลดกระดุมเสื้อของเขาออก ในใจอดคิดไม่ได้ว่าถ้าแฟนสาวของเขารู้เธอคงรู้สึกไม่ดีแน่ แต่นั่นแหละมันเป็นเรื่องจำเป็นเธอเข้ามาช่วยไม่ได้เข้ามาให้ท่าเขาเสียหน่อย ยึดหลักความบริสุทธิ์ใจไว้ นึกถึงตรงนี้เธอถามเขา พี่คชาคะ จะให้กอย่าโทรตามคุณทิพย์ให้ไหมคะ ชายหนุ่มส่ายหน้าแทนคำตอบ กอย่ามองหน้าเขาเธอคิดว่าเธอตาไม่ฝาดเหมือนเธอจะเห็นน้ำตาของเขาซึมอยู่ที่หัวตาเล็กน้อย กอย่าขอโทษนะคะ ถ้าคำถามของกอย่าทำให้พี่คชาไม่สบายใจ กอย่าคงจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายเรื่องของพี่มากเกินไป กอย่าแค่คิดว่าบางทีถ้าเป็นคุณทิพย์ พี่กับเขาเป็นแฟนกันคงจะทำอะไรได้ถนัดกว่านี้ พี่กับเขาไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว เราไม่ได้คบหากันแล้ว สีหน้าของเขาที่เอ่ยออกมาปนไปด้วยความเจ็บปวดทั้งทางกายทางใจ เธอเห็นเขาลืมตามองไฟบนเพดานหลังจากหลับตามาตลอด เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดหัวใจของเธอเต้นแรงเธอไม่รู้ว่าเธอควรดีใจหรือเสียใจกันแน่ ใจหนึ่งแอบดีใจอย่างบอกไม่ถูก อีกใจเตือนว่าเธอไม่ควรดีใจหรอกก็ดูสภาพเขาสิ เขาคงจะรักผู้หญิงคนนั้นมาก ถึงแม้เขาสองคนจะยังคบกันได้ไม่นานก็เถอะ ทำไมพี่คชากับคุณทิพย์ถึงเลิกกันล่ะคะ แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ เกี่ยวกับคุณทิพย์ด้วยหรือเปล่า กอย่าถามแต่ในใจพยายามปะติดปะต่อเรื่องราว ทิพย์เขามีคนใหม่ไปแล้ว มันคงเป็นเรื่องปกติของพี่ ไปรักไปชอบเขาทีไรเขาก็เหมือนจะรังเกียจเราเสียทุกครั้งไป ประโยคสุดท้ายเขาพูดเหมือนประชดเธอ ไม่จริงกอย่าไม่เคยรังเกียจพี่คชานะคะ หญิงสาวเถียงออกไปอย่างลืมตัว ไม่รังเกียจแต่ก็ไม่ถูกใจ นอกจากจนแล้ว พี่เลวร้ายมากด้วยหรอกอย่า เรื่องความจนก็ไม่เกี่ยว พี่คชาเป็นคนใจดี ไม่ได้เลวร้ายตรงไหนนี่คะ หญิงสาวพูดตอบ พร้อมถอดเสื้อของเขาออกจากตัวเขา ไม่เป็นไรแล้ว เธอคงไม่ต้องกลัวแฟนของเขาจะมาอาละวาดเธอแล้ว ขยับนิดนะคะ กอย่าออกไม่ถนัดค่ะ เธอชวนเขาคุยเพื่อลดอาการเขินที่ต้องมาช่วยเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบนี้ พี่คชาเลิกกับคุณทิพย์ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่พี่คชาต้องมาเจ็บตัวแบบวันนี้ด้วยคะ ยังไม่ตอบคำถามพี่เลย ตอนที่พี่บอกชอบกอย่า ทำไมกอย่าถึงปฏิเสธพี่ล่ะ เขาเอื้อมมือมาจับมือเธอไว้แน่น กอย่าไม่อยากห่างแม่ ถ้ามีครอบครัว กอย่ากลัวแม่เหงา พี่ไม่เคยรังเกียจแม่กอย่าเลยนี่นา กอย่าคิดมากไปหรือเปล่า ก็ ตอนกอย่าคิดได้ พี่ก็มีแฟนไปแล้วนี่คะ พี่เปลี่ยนใจไปแล้ว ให้พี่ทำยังไง คนที่พี่รักเขาไม่รัก พอมีอีกคนมาบอกชอบพี่ พี่ก็ยอมรับว่าพี่ก็คว้าเขาไว้ปลอบใจตัวเอง งั้นเหรอคะ กอย่าไม่เชื่อหรอก ดูพี่คชามีความสุขจะตายไป แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับความรักของพี่กับคุณทิพย์เหรอคะ เจ้าของโรงงานเขาเกิดมาชอบทิพย์น่ะ แต่ว่าเจ้าของโรงงานเขามีภรรยาแล้วไม่ใช่เหรอคะพี่คชา ใครๆแถวนี้เขาก็รู้กันทั้งนั้น ใช่ ทิพย์เขาก็รู้ แล้วยังไงคะ เขาก็มาบอกเลิกพี่ กอย่าอดนึกสงสารเขาไม่ได้ จึงเปลี่ยนเรื่องพูด พี่คชาพอลุกไหวไหมคะ จะได้เปลี่ยนกางเกงออกด้วย เสร็จแล้วรีบทานยา จะได้หลับพักผ่อนค่ะ ตอนนี้หน้าตาพี่บวมจนดูไม่ได้แล้ว หญิงสาวพูดตามความจริง แล้วก็อดถามไม่ได้อีก แล้วอย่างนี้พี่จะไปทำงานยังไงคะ พี่จะไม่ทำงานที่นี่แล้วล่ะ คงจะไปลาออกมากกว่า อ้าว ทำไมล่ะคะ แล้วอย่างนี้พี่คชาจะไปทำงานที่ไหนคะ หาโรงงานอื่นแถวนี้หรอคะ ยังไง พี่อยู่ไปก็อาจจะถูกบีบออกอยู่ดี ก็ดูแต่ตอนนี้สิ ก็ย่าคิดว่าใครเหรอ ที่ลงมือกับพี่แบบนี้ พี่ไม่อยู่แถวนี้แล้ว คิดว่าคงจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดน่ะ แล้วพี่กับคุณทิพย์ พี่เลิกกับเขาแล้ว ตั้งแต่เขามาบอกว่าเขาอยากมีอนาคต อยากมีเงิน อยากมีบ้าน แต่ตัวเจ้าของโรงงานไม่เข้าใจ เขาเป็นคนขี้หึงมาก ทั้งๆที่ตัวเองมาแย่งคนอื่นนะเหรอ อย่าเรียกว่าแย่งเลย ผู้หญิงเขาเต็มใจไปกับเขามากกว่า แบบนี้ พี่คชาคงเสียใจมาก ก็มีบ้าง แต่ไม่เท่าตอนที่พี่ถูกเราปฏิเสธหรอก พอหญิงสาวได้ยินว่าเขาจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว เธอก็อดใจหายไม่ได้ ไม่จริงหรอก ไม่อย่างนั้นพี่คงไม่กลับไปอยู่ที่อื่น งานโรงงานเดิมที่คุณทิพย์ทำอยู่ ที่พี่ไม่ทำแล้ว เพราะพี่กลัวทำใจไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ใครบอก มันไม่ได้เป็นแบบนั้นสักหน่อย ที่พี่ไม่ทำงานที่นั่นอีก ก็เพราะขืนอยู่ต่อไป ก็ไม่มีอนาคตอะไร แถมยังจะมีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วทำไมไม่หางานทำโรงงานอื่นล่ะ พี่ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว วันข้างหน้าถ้ากอย่ามีคนอื่น พี่จะเสียใจมากกว่านี้แน่ สู้ไม่รับไม่รู้เสียดีกว่า พี่มันคนไม่มีใครเอา กอย่าได้ฟังแบบนั้น หญิงสาวพยายามเตือนสติตัวเอง ถ้าเธอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาตอนนี้ แล้วเขาเกิดปรับความเข้าใจกันได้ เธอจะกลายเป็นมือที่สามหรือเปล่า แต่ถึงอย่างไร เธอก็ไม่อยากให้เขาจากเธอไปอีกแล้ว เธอรักเขาอยู่เต็มหัวใจ เขาไม่รู้ แต่ตอนนี้เธอรู้ใจตัวเองดีแล้ว อย่ากลับไปเลยนะคะ ที่บ้านต่างจังหวัดของพี่น่ะ ทำไมล่ะ ก็ถ้าพี่กลับไป กอย่าจะเหงา ไม่ต้องมาสงสารพี่หรอก กอย่าอยากจะปลอบใจพี่ พี่รู้ กอย่าไม่ได้ปลอบใจค่ะ กอย่ารักพี่ แต่กว่าจะรู้ตัว พี่ก็มีคุณทิพย์ไปแล้ว พี่คบกับทิพย์เป็นแฟนก็จริง แต่เรายังไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งกันขนาดนั้น เราเพิ่งคบกันจริงๆยังไม่ถึง4 เดือนด้วยซ้ำ ก่อนหน้านี้พี่ก็คิดกับเขาแค่เพื่อน เห็นว่าเป็นคนบ้านเดียวกันด้วย พี่ช่วยเขาหางาน เขาบอกว่าถ้าพี่มีอะไรให้เขาช่วย เขาก็อยากตอบแทน พี่ก็เลยขอให้เขาแสดงเป็นแฟนของพี่ เพื่อที่จะดูปฏิกิริยาของกอย่า ซึ่งดูไปแล้ว กอย่าก็ดูปกติดี ไม่ได้ดูมีอาการเศร้าโศกเสียใจอะไรเลย จนในที่สุดเล่นละครกันไปได้2 เดือน พี่เริ่มแน่ใจแล้วว่ากอย่าคงจะไม่รู้สึกอะไรกับพี่จริงๆ ก็พอดีกับที่ทิพย์เขาเป็นคนขอคบพี่ พี่ไม่ได้เป็นคนขอเขาเป็นแฟนหรอกนะ จริงเหรอคะ พี่คชาไม่ได้โกหกใช่ไหม ใบหน้าปูดบวม พยายามที่จะยิ้มให้กับสาวตรงหน้า พี่มีหลักฐานยืนยัน เขาพยายามยันตัว หยิบโทรศัพท์มาเลื่อนเปิดข้อความที่เขาแชทกับทิพย์ให้กอย่าอ่าน หญิงสาวรับเอาโทรศัพท์ของเขามา อ่านข้อความที่คชาและทิพย์แชทหากัน ในนั้นฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายทักมาขอคบกับพี่คชาของเธอจริงๆ หญิงสาวอ่านซ้ำไปซ้ำมาแอบดีใจ เธอจะไม่คิดมากเรื่องเขากับทิพย์อีก ก็เธอไปปฏิเสธเขาก่อนจริงๆ เธอจะไม่พูดเรื่องของเขากับผู้หญิงคนไหนอีกแล้ว ต่อแต่นี้ไปจะมีเฉพาะเรื่องของเธอกับเขา กับอนาคตของสองเราเท่านั้น พี่คชาแน่ใจหรือเปล่าว่าพี่คชาชอบกอย่าจริงๆ แน่ใจสิ ไม่เคยแน่ใจอะไรเท่ากับเรื่องนี้มาก่อน ไม่ใช่แค่ชอบ พี่รักกอย่า กอย่าจะให้พี่ทำยังไง กอย่าถึงจะเชื่อว่าพี่รักเรา หืม คนเจ็บพยายามยกแขนที่ตอนนี้ร้าวไปทั้งแถบขึ้นลูบผมหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าเขา ก็ทำตามที่กอย่าบอกก็พอ เราสองคนมาเริ่มต้นใหม่ พี่อย่าไปจากที่นี่เลยนะคะ เราก็ไม่ต้องไปสมัครงานโรงงานที่ไหนด้วย ถ้าพี่ไม่รังเกียจงานค้าขายแบบที่กอย่าทำ เราสองคนมาช่วยกันขายบะหมี่ก็ได้ ขายทุกวันแบบไม่มีวันหยุด ตอนแรกกอย่าจะเลิกขายแล้ว เพราะสงสารแม่ พอไปขายแม่ก็ไปช่วย ทุกวันนี้แม่ก็ไม่ได้แข็งแรงนัก จริงๆแล้ววันนี้กอย่าไปหาเพื่อนมา ให้เขาช่วยหางานอื่นให้ทำ แต่ถ้ามีพี่คชามาช่วยแล้ว แม่ก็จะได้ยอมพักสักที แต่กอย่าไม่มีเงินเดือนให้พี่หรอกนะคะ เรามาเป็นหุ้นส่วนกัน หุ้นส่วนเหรอ เขาถามย้ำเอากับหญิงสาว พี่ก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างแหละ เขาทำท่าครุ่นคิด ดีสิ เขาจะได้ใกล้ชิดเธอ แบบนี้สักวัน เธอคงจะใจอ่อนกับเขาแน่ หญิงสาวอมยิ้มเขินอายจนหน้าแดงสุกปลั่ง เงินไม่ต้องลงหรอกค่ะ อุปกรณ์กอย่าก็มีพร้อมอยู่แล้ว พี่ลงแรงและความตั้งใจ กอย่าให้พี่เป็นหุ้นส่วนชีวิตของกอย่า เป็นหุ้นส่วนที่จะต้องทำสัญญาว่า ทั้งสองฝ่ายจะไม่ยอมทิ้งกันไปไหน จะอยู่ด้วยกันไปเป็นหุ้นส่วนกันไปจนแก่จนเฒ่า นี่หมายความว่า หญิงสาวพยักหน้า ไม่หลอกพี่ใช่ไหม นี่พี่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม แล้วแม่ของกอย่าล่ะ แม่จะอนุญาตหรอ แม่เต็มใจจ้ะ ตอนที่พี่มาจีบกอย่า แม่ยังสงสัยว่าทำไมกอย่าไม่ตกลงปลงใจกับพี่ แม่เองก็อยากให้กอย่ามีคนดูแล พี่จะสัญญากับท่านว่าพี่จะดูแลกอย่าให้ดี แล้วเรื่องงานแต่งงานของเรา คชาเป็นคนเอ่ยขึ้น จริงๆแล้ว ไม่ต้องจัดก็ยังได้ เราไม่ได้มีแขกเหรื่ออะไร กอย่าเองกับแม่ก็มีกันแค่สองคน ให้แม่รับรู้ให้แม่อนุญาตก็พอแล้วล่ะ ถึงจะจัดงานแต่งงานใหญ่โต เลิกรากันไปมากต่อมากก็มี เรื่องนั้นไม่ได้สำคัญอะไร แต่ถ้าอยากจะจัดจริงๆเราทำบุญเลี้ยงพระแต่งกันเป็นงานแต่งสมรสหมู่ก็ได้ที่โรงพยาบาลสงฆ์น่ะ กอย่าเคยเห็นพี่ที่อยู่ในตลาดเขาจัดงานแต่งแบบนั้น จัดกันแต่งานช่วงเช้างานเย็นไม่ต้อง พ่อแม่พี่กับแม่กอย่าร่วมอวยพรให้เรา มีพิธีทางสงฆ์ก็เป็นสิริมงคลต่อชีวิตคู่ของเราแล้ว แค่นี้กอย่าก็ดีใจแล้วล่ะค่ะพี่คชา แล้วสินสอดล่ะ ไม่ต้องหรอกลำบากเปล่าๆ พูดออกมาแล้วห้ามคืนคำนะกอย่า เรื่องที่เราจะแต่งงานกัน พี่ดีใจมากๆเลย ให้เจ็บตัวมากกว่านี้พี่ก็ยอม นี่พี่ควรจะขอบคุณเสียนั่นมากกว่าที่เรื่องราวทั้งหมดมันกลับตาลปัตรแบบนี้ แต่มันกลับดีสำหรับเรา ชายหนุ่มเอื้อมมือไปจับมือเรียวบางของหญิงสาวมาจุมพิตที่หลังมือค่อยๆ พี่จะรีบจัดการทุกอย่างบอกให้พ่อกับแม่พี่มาสู่ขอกอย่ากับแม่ นี่ขนาดเจ็บอยู่นะคะ กอย่าอดแซวคนเจ็บไม่ได้ ก็มัดจำไว้ก่อนเดี๋ยวกอย่าเปลี่ยนใจ แล้วเรื่องขายบะหมี่ล่ะ เอาจริงๆเลยนะคะพี่คชาฝืนใจหรือเปล่า ฝืนใจทำไม อาชีพสุจริตไม่เห็นจะน่าอายตรงไหน ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีค่ะ พอเราแต่งงานกันแล้วกอย่าก็จะย้ายมาอยู่ห้องพี่ ส่วนแม่ยังอยู่ห้องข้างๆเรา ไปมาหากันเมื่อไหร่ก็ได้ เอาไว้เราสองคนพยายามเก็บออมแล้วค่อยๆขยับขยาย หาบ้านทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆเผื่อตัวน้อยๆของเราในวันข้างหน้า ไว้ใจพี่ได้เลยพี่จะทำให้ฝันของกอย่าเป็นจริง กอย่าเชื่อเถอะว่ากอย่าได้หุ้นส่วนชีวิตที่ดีที่สุดแล้วจริงๆ6 ปีผ่านไปหลังจากทั้งคู่แต่งงานกัน แฟรนไชส์บะหมี่ชิมแล้วอึ้งเปิดขายไปทั่วทุกหัวระแหงกอย่ายืนอยู่บนระเบียงบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ราคาหลายล้านบาทอุ๊ย หญิงสาวอุทานตกใจ จะเป็นใครไปไม่ได้ที่จะเข้ามาถึงเนื้อถึงตัวเธอแบบนี้ หุ้นส่วนชีวิตของเธอคนนั้นนี่เอง คนที่เธอเลือกเขามาดูแลเธอ และเธอก็ตัดสินใจไม่ผิดจริงๆเขาทั้งขยันเขารักและเอาใจใส่เธอกับแม่ รวมถึงลูกตัวน้อยของเธอตอนนี้ด้วย เขานอนเถอะนะเมียจ๋าพี่ง่วงแล้ว อีกอย่างตัวเล็กก็หลับปุ๋ยไปแล้วด้วย เอ๊ะ ตัวเล็กไม่งอแงเลยคนโตอย่างพี่คชางอแงเหรอคะ ก็พี่เครียดกับงานมาทั้งวันก็อยากจะนอนกอดเมียคลายเครียดบ้างนะสิ เมียก็ไม่สนใจเอาแต่ดูดาวอยู่นั่นไม่สนใจกันบ้างเลย พูดพลางฉุดลากหญิงสาวเข้าห้องนอนอย่างรวดเร็ว นี่พี่ห่วงนะไม่อยากให้ตากน้ำค้างเดี๋ยวไม่สบาย ไม่ค่ะ กอย่าสบายดีทุกอย่าง พี่ไม่เชื่อ มาให้คุณหมอคชาตรวจร่างกายซะก่อน ไว้ คุณหมอคะใจเย็นๆค่ะ กอย่าเอ็ดเอากับคนที่แอบอ้างตัวเองว่าเป็นคุณหมอหน้าตาเฉย ก็ตอนนี้คนที่เชื่อว่าตัวเองเป็นหมอกำลังคุกคามเธออย่างสนุกสนานไปทั่วตัว หญิงสาวได้แต่ปล่อยให้เขาทำตามใจ ก็ดีเธอจะได้มีตัวเล็กเพิ่มขึ้นอีกคนให้คุณปู่คุณย่าคุณยายได้มีภาระเพิ่มขึ้น ท่านจะได้ไม่เหงา ทุกวันนี้เฉพาะน้องแบงค์วัยเกือบ2 ขวบท่านก็ต้องคอยแย่งกันเลี้ยงอยู่ตลอดแบบนี้ หญิงสาวหลับตาพริ้มจินตนาการเห็นภาพพี่ชายตัวน้อยที่คอยดูแลน้องสาวตัวเล็กไม่ห่าง ไม่อยากเชื่อเลยว่าความรักที่เธอคิดว่าสำหรับเธอครั้งหนึ่งมันเคยเป็นรักที่จบไปแล้ว รักที่เธอหมดหวัง แต่แล้วรักที่เคยว่าร้ายมันก็กลับกลายเป็นความรักที่แสนหวาน เป็นความรักที่พลิกล็อก ให้เขาคนเดิมที่เธอเคยรักได้กลับมามอบความสุขให้เธออย่างเต็มเปี่ยมอยู่ในเวลานี้ รักร้ายกลายหวานก็จบบริบูรณ์แล้วนะคะขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และการกดติดตามค่ะสำหรับท่านที่ชอบการเขียนนิยายของป้านวลก็สามารถกดเครื่องหมายกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงเรื่องถัดไปของทางช่องได้ค่ะ วันนี้ป้านวลก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ